อ่า สวัสดีครับ วันนี้รถ รถเพิ่งมาถึง รถเพิ่งมาถึง มาดู ครับ สามล้านมีทอน ใครอยากเกี่ยวกับโพดมาเด้อ รถเกี่ยวกับโพด สีเขียวเนี่ยครับ นี่ครับ สวยกิ๊บ เพิ่งมาไปอยู่ ไปอยู่อะไรไปอยู่ ไปอยู่อูนี่เข้ามา ปีหนึ่ง